สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมกับสำนักงานปปช.ได้จัดโครงการบูรณาการความร่วมมือที่จังหวัดตราด มุ่งส่งเสริมความเป็นธรรม ป้องกันการทุจริต และสร้างธรรมาภิบาลในสังคมไทยอย่างเป็นรูปธรรม ที่ห้องประชุมโรงแรมเอวาดา ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้จัดโครงการบูรณาการความร่วมมือในการสร้างความเป็นธรรมและป้องกันการทุจริต โดยมีนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยนายพีระ เอี่ยมสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน และพันตำรวจโท กีรบ กฤตธีรานนท์ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะประกอบด้วยเครือข่ายภาคประชาชน ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านการทุจริตจังหวัดตราด และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันผลักดันและสร้างธรรมาภิบาลและความโปร่งใสในสังคมไทย โดยภายในงานมีการบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทหน้าที่และอำนาจกระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนของผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมกับมีการยกตัวอย่างกรณีแก้ไขปัญหาการก่อสร้างอาคารอัดน้ำบ้านหินดาดในพื้นที่ป่าชายเลนอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดที่สะท้อนบทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินในการเป็นโซ่ข้อกลางประสานความร่วมมือเพื่อประโยชน์ของประชาชน นอกจากนี้ยังมีการเสวนาในหัวข้อบทบาทของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกับสำนักงานปปช.ในการส่งเสริมค่านิยมสุจริต และในช่วงบ่ายค่ะได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่ที่ตำบลวังกระแจะเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการดำเนินงานของภาครัฐและร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างยั่งยืน